จะได้แยกย้ายกันนะครับกลับบ้านนะครับ วัดที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับ วันนี้นะครับ วัดเมืองใหม่นะครับ หลวงตาท่านจำวัดที่วัดเมืองใหม่นะครับ
ทำไม นี่อย่างไปอยู่ข้างหลัง
วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ หลวงตาท่าน จำวัดนะครับ เย็นนี้ที่วัดเมืองใหม่นะครับเนี่ย ก็แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ
ถ้าเริ่มเบียดมันก็จะไม่